เอาละครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผมนายกล้วยหอมชอบสปินหรือช่องวัยรุ่นสล็อตนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่เกม Treasures of Aztec หรือสาวถ้ำนะครับผมสาวถ้ำคนดีคนเดิมของทุกคนเลยนะผมกับงบ สิบห้าเค นะผม bet ไปที่ สองร้อยแปดสิบ บาท สามสิบ เทอร์โบไปเลยนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้นะผมมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีครับผมรอฟังรายละเอียด ท้ายคลิปได้เลยนั่นเองนะครับตามที่คุณรอคอยเลยครับผม ครับไปกันต่อครับไปกันก่อนนะผม โอเคครับผมโอเคไหลหน้าชมพูได้ครับจังหวะนี้ไหลหน้าชมพูได้ครับผมไปต่อครับไหลหน้าเคได้ครับผม ก็ยังอยู่ที่ที่ที่เดิมนะครับผม เมกาขีดเกม ดอทซีซี ครับผมตามช่วงเวลาการแตกของกลุ่ม Lucky All Time เหมือนเดิมครับผมกับสาวถ้ำนี่ถือว่าตัวเต็งตัวเต็งครับผมกับเกมเกมนี้ครับผมไป โอ้ยทำไมเป็นหน่วงๆจังเลยว่าเซิร์ฟช่วงนี้ โอเคครับไหลเคได้จังหวะนี้ไหลเคได้ขอหน้าเขียววันนี้โอเคไหลหน้าเขียวได้ สามพันยี่สิบสี่ บาทครับผู้ชม โอเคครับไหลหน้าฟ้าอีก สามพันสามร้อยหกสิบ บาทครับไหลหน้าเจอีก สองพันสองร้อยสี่สิบ บาทครับผู้ชม โอ้โหอยู่ดีๆมาปุ๊บแตกนอกครับผมแตกนอกเลย ไม่อยากจะเชื่อนะผม เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทไปเลยนั่นเองครับผม เฮ้ยอยู่ดีๆแม่งหมาว่ะหมาว่ะ อย่างนี้นี่ไม่ไหวผู้ชมหวังอย่างนี้เปิดมาแล้วก็ต้องขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันนะ ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปที่สี่ร้อยแล้วไปที่ห้าสิบหมุนเทอร์โบเหมือนเดิมครับผม ถ้ามาแตกนอกอย่างนี้ สไตล์ผมเลยครับเพิ่ม bet ใส่มันเลยครับผมอย่าไปกลัวครับถ้าทรงอย่างนี้มันมาแน่นอนครับผม โอเคครับไหล Q ได้จังหวะนี้ ไปกันต่อครับ โอเคครับไหล J ครับไหล J ได้จังหวะนี้ยังไงต่อครับยังไงต่อไหลหน้าเขียวครับไหลหน้าเขียวไหลหน้าเขียวไหลหน้าแดงไปไหลหน้าเขียวแล้วก็ไหลหน้าแดงสิคราวนี้ ฟรีเกมเขาจะมาครับฟรีเกมต้องมาไหมไม่มาครับผมโอ้โหฟรีเกมมาไหลหน้าเขียวหน้าเจไปผู้ชม ไหลหน้าเขียวก็หน้าม่วงไปอีกครับไหลหน้าม่วงไปอีก โอเคโอเค โอเคครับไหลหน้าเคผู้ชมไหลหน้าเคไป โอเคครับไหลหน้าเขียวอีกรอบนึงขอสิบกับเจดิขอสิบกับเจได้วายไหลทั้งคู่ครับผม ยังไงต่อครับ ฟรีเกมไม่เคยเข้าแล้วช่วงนี้ฟรีเกมไม่เข้าเลยนะหมุนมาเกือบจะหกสิบหมุนแล้วผู้ชมยังไม่เข้าเลยผู้ชม โอ้โหวันนี้มาเหนียวเหมือนกันครับผมไหลหน้าเจอย่างเดียวแล้วผม โอเคครับไหลหน้าเขียวได้จังหวะนี้ ขอเคได้โอเคครับได้เคเปลี่ยนวายช่องสามคุณผู้ชม ไหลอีกไปครับหกร้อยบาทคุณผู้ชมโอ้โหไหลไปเต็มแผงผม แปดพันเก้าร้อยหกสิบ บาทแล้วผม โอ้โหเหลือแต่เชื่อครับวันนี้สาวถ้ำแตกนอก แตกนอกบ่อยมากคุณผู้ชม หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะจัดไปเบิ่มๆเลยคุณผู้ชมจากงบ หมื่นสามพัน ได้กำไรมา หมื่นหนึ่ง นะคุณผู้ชมตอนนี้นะ โอ้โหถือว่าใส่หนักจัดเต็มกันจริงๆครับผมไหลคิวไปได้ครับผมจังหวะนี้ขอเจช่องแรกขอเจช่องแรกมาครับได้วายช่องสองคุณผู้ชมไหลหน้าเขียวกับหน้าสิบไปครึ่งกระดานอีกแล้วคุณผู้ชม อุ้ยวายมาอีกแล้ว ห้าพันแปดร้อย บาทครับคุณผู้ชม เฮ้ยวันนี้สาวถ้ำแตกนอกอย่างเดียวครับฟรีเกมไม่เข้าก็ได้ครับผมวันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบบาทครับ เย็ดโด แม่งของจริงอะวันนี้สาวถ้ำมาแบบไม่ง้อฟรีเกมเลยผู้ชมไหลหน้าเขียวได้จังหวะนี้ไหลหน้าเขียวได้ไหลเจได้วายช่องสองครับมีตัวจ่ายต่อไหมโอเคมีตัวจ่ายวายตกมาพอดีถือว่าแม่งสุดจัดไหลไปอีกไหลหน้าฟ้าโอ้โหไหลหน้าฟ้าครึ่งกระดานผม สี่หมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบบาทไอ้เหี้ย โอ้โหเข้าแบบแตกนอกไม่ง้อฟรีเกมเลยผู้ชมแตกนอกไม่ต้องง้อฟรีเกมกันเลยนะวันนี้นะ โอ้โหแตกดีแตกจัดแบบไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดเลยผู้ชม จบแล้วครับเธอจ้าบกับทุกคนครับผม สุดจัดครับผมกับ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทครับสิริรวมแล้วกำไรอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทเลยนะผู้ชมตอนนี้นะผม โอเคครับผมก็ขออนุญาตปัดเศษกันเลยแล้วกันนะครับแล้วขออนุญาตแจ้งกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะครับผมตอนนี้จะมีกิจกรรมนะครับผมอ่าทัวร์นาเมนต์เมกาเกมเคลียร์เมกาคีเกม .cc นั่นเองนะครับผมแจกเครดิตฟรี ห้าพัน บาทนะครับเงินรวมกว่า ห้าแสน บาทนะครับจำกัดหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ กิจกรรมเริ่มพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับผมรายละเอียดนะครับอยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับผมฟังอีกครั้งนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยนั่นเองนะครับผมกับกิจกรรมทัวร์นาเมนต์เมกาคีเกม .cc นั่นเองนะครับผมแจกเครดิตฟรี ห้าพัน บาทนะครับผมเงินรางวัลกว่า ห้าแสน บาทนะครับจำกัดสิทธิ์หนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับผม รายละเอียดการรับกิจกรรมนะครับเป็นยังไง ก็คลิกตามลิงก์ด้านล่างเลยนั่นเองนะครับเป็นลิงก์แยกนะครับผมตามลิงก์ด้านล่างเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมนายกล้วยหอมชอบสปินหรือช่องวัยรุ่นสล็อตก็ขอจบการเล่นแต่เพียงเท่านี้เลยนะครับผมคลิปหน้าเป็นคลิปอะไร เกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ